ฮะ
ที่จะตั้งครั้งมาชื่อ
อย่าแน่นมากอย่ารวมมาก อย่า วันนี้ไม่ทันนะครับ พรุ่งนี้ได้รันแน่นอนครับ วันนี้ช่างใช้เดียว
เดี๋ยว
ช่างเริ่มปวดหลังอีกแล้ว ขันฝาสูบเมื่อกี้ครับ
อ๋อสันติ สันติมีรำ
โอ้โซสันติ
ต่อสันติ
โอ้
ยังแค่ต้องอู้
นู่คลายเนาะ
พัดมือว่ากลันนะกลันน้อยนี่ เสื้อโซลาเนาะ
สิเลยโซลานู่เคยโฮร์มาปีรถนู่ตรงมันเนาะ ไปนี่เลยเนาะลองงิดเนาะ
นู่ทรายนู่คือมันเจาะเนาะ
ทำงานสำเพร่าแล้ว
ที่ตะรุ่มใครอารุ่มแต่ยางนะถึงไอ้ยัวเสียยืดนี่เราปลาโซลาเลยเปื่อยเลือดบูด นี่ มันโยนเจาะเนาะ นู่ไม่คูนะ
บ่อน้ำมันเนาะ
เออ
บ่
หัวใจ
โอ้หลังหลัก
โอ้ได้ใครเหรอ โอ้ដាក់ទៅដល់មួយកកបាទទៅបទូន
อ๋อราใบเปื่อน ถ้าเอ้ย
3,000
3,000นอนเนาะครับ
ណាប៊ូអត់ទៅក្រងខៃតាពី
เอาแต่ลูก
ជាមិនធ្វើបានថ្មី
เนาะ เที่ยงหนักดาวนาเลย
នេះបែបនេះ จะខ្លោចចេះពីđây
ก็เฮ้ยมันอยู่
មួយមួយទៅធឹមកទៅណា
นี่มือปอนมันชื่อเตรเซบัต
โอ้ตอนนวดđấyจ้ะ
นี่ไง
នេះទៅដែរ เราหยุดนำมาที่จะได้นี่
วัดมือคือ
สักครึ่งทำไมหรอ
ถูกนำเรื่องนี้นะเรื่องในนี่
นี่ไง แต่นึกเหาะ จะทำกระดารึง
ชีเรื่องเพลงเยี่ยเรื่องเพลงนั่น
บ้านโซลามันจะโจร
เจียงมวยนู้นรึง หนาดเลย อันนี้รึงหนาด
การนำมซีเลยเรื่องบนนะซีนำต้อง
ที่เลย
ขนาดไงเบ
กีตาเกียร์เลยกีตาเกียร์
แล้วลึกเนี่ยลึก
เจียงมวยเรื่องงานเจียงมวยเรื่องเพลง
อันนี้
เรื่องหนักเรื่องหนัก
คือหมดเลย แต่ลูกลึก
ไอดี25
25
ไอเสีย50
ไอเสีย50 ยะ
21เลยเหรอ21 21คนละครึ่ง
ไอดี25ไอเสีย50
รับไปเสีย
สูตรช่างดม
ที่มาพบรับที่
กับสูตร
ยังต้องปรับไว้เกียร์
ปอนปอนซิงสมใจได้อยู่
เมื่อโมนาตุ
เดี๋ยวต้องมาตอนนี้เกียร์ก็คือยังก็บะลำบาก อ๋อ คือเจ้าแต่นี่ตู้นี่ตู้ยังปะแต่ยังจ้ะ
โน่ไว้นะ
อืม
ห่วงวิชาเลย
อืม ใจเรื่องห่วงวิชา
น้อยเงือบตัวกระบ้ากระโรมาเถื่อกี่ตีน
ใจเรื่องห่วงวิชา พูดถึงเรื่องห่วงวิชา ที่คลากีตนิง
บูดสุดเลยก็ได้ที่อัพ
มันอ้อยแต่เธอกีตนิงอ้อยมืออ้อยมืออย่าเรียก อย่า เรียกเธอเรียกเธอ
เออเบา ไป
เบิกมัดไม่เลย
ชักดี
คุณไม่รู้มากกว่านะกลัวเขาถาม
ที่อัพเนี่ย โอ้ครบ นี่ครบพี่ดอง โอ้ ครบพี่ดองครบสองปีให้ครบพี่ดอง 12 ครั้ง
แรงแรง
เราเคยได้ลูกนาด้วยเนาะ วันน้อย
เพลงดบนาก็นับเมียนดบเตอร์นาวันเพลงอยู่
ด้วย นี่จะตามชนูดนี่จะตามมือ
เดินเนี่ยยังเกิดแผ่นไปอยู่
มีครั้งก็ยังแน่น คือมีต้องสะอาดด้วยคือ มันจะต้องหนึ่ง
ก็สะอาดนะพี่ดอกเตอ
<laughs>
ฮะ
เด็กที่รู้เราจะล้าง
แรง
แรงเอา
แรง
ช่างโดมบอกว่าแรง แรงก็คันให้ได้เด้อไม่ให้อย่าให้หลุด
ไม่ต้องลุกนะ
<laughs>
แรงลุเสื้อ เร็วแรงลุเสื้อ
แรงน็อตหลุด
ความแรงมันควบคู่ความพันอยู่แล้ว
นกได้เออ เดี๋ยวถ้า
ยังมอไซค์เรามอไซค์ได้อยู่
ระเบิดไม่ทำรึบแล้วไหน ไอ้ที่ทำเรื่องสัญญาณแต่ได้โช
เนี่ยเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับรันอิน
เลยกับ
น่าจะได้รันพรุ่งนี้นะ
มันหมดแล้วรันมา
รันยังไงได้นี่น้ำมันหมดแล้วนี่ฮะประเคยงิดนี่
นี่เลยเนาะ
โอ้ย ให้มีความรับผิดชอบบ้างทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย น้ำมันหมดจากถังเลย ช่างงิด
ยางยืดตุ
อ๋อมัดมือ
นี่ครับไม่ได้ใส่น็อตไว้อย่างเงี้ยครับ
ยาวเนี่ยกินมันเนาะเดี๋ยวอนุมันเนาะมันเนี่ย มันมาโม่ดูมัน
อันนี้ช่างเอามาเยให้มาเมื่อเช้านะ
ต่อ เป็นกันที่นี่ทำไมเอ้ย ทำไมเอ้ยโอเค
น่าใส่ตรงนี้นี่
พอจะอยู่อะไรเนาะ ที่ก็ช่วยรุ่มทำดาทีนะไอ้ใครจะกินเนาะเฮ้ยไอ้ก็รับเสียงกินเนาะ